อันนี้ประเด็นที่1นะครับถามคุณผู้ชมว่าแต่สำหรับคนดูอย่างเราเนี่ยคิดว่าแปลกไหมถ้าเกิดว่าก้าวไกลเนี่ยจะไปขอคะแนนโหวตนายกจากพรรคใดๆก็ตามณถึงตอนนี้เราก็เลยยังไม่รู้ว่าไอ้ดีลที่ว่านั้นเนี่ยมันเป็นดีลในแง่ของการว่าดีลกันว่าให้ทำอะไร
อืม
ซึ่งคำถามคุณผู้ชมก็คือว่าสมมติว่ามันเป็นดีลในแง่ของการที่ว่าเอาเสียงจากสสที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยมาโหวตให้พิธาเป็นนายก
ว่าที่ฝ่ายค้านอ่ะ
ซึ่งเซ็น MOU กับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะตอนนี้
เพื่อเป็นการปิดสวิตช์สวด้วย
เพื่อเป็นการปิดสวิตช์สวมันจะเป็นดีลลับที่แบบแปลกมากเลยไหมเพราะผมอะ ว่ามันไม่แปลก
คือถ้าเกิดว่าทุกๆคนพูดกันไว้อยู่แล้วว่าก็อยากจะปิดสวิตช์สวแล้วก็มองว่าการมีอยู่ของสวอ่ะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
การที่จะเหมือนชวนมาหรือว่าไปพูดคุยทำความเข้าใจให้ว่าที่ฝ่ายค้านของสมัยต่อไปเนี่ย
อ่า อ่า
เขามาโหวตนายกให้เพื่อเป็นการปิดสวิตช์สวเนี่ยในมุมมองคุณเองเนี่ยก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อ่า ขอเสียงมาโหวตคนชนะเลือกตั้งอ่ะ
เพื่อเป็นการปิดสวิตช์สว
ใช่
ที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ใช่
ที่พูดนักพูดหนาว่าไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย
แล้วสสทั้งหมดที่ได้เสียงอยู่ณตอนนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเสียงที่มาจากประชาชนออกไปเลือกตั้งในวันที่14พฤษภาคมขอเสียงเหล่านี้มาโหวตเพื่อปิดสวิตช์สวที่ไม่ได้มาจากเสียงประชาชนได้ไหมมันก็ไม่ลับนะ
ก็ทำซะ แล้วมันก็ไม่ได้ดูแปลกอะไร
<laughs> มันก็ไม่ดูแปลกอะไรแต่ว่าพอ
ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยในสถานการณ์ที่ประเทศไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
ใช่ ใช่แต่พอคุณสิริกัญญาตันสกุลกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าไม่เกิดขึ้นก็หมายถึงว่าไม่มีก็คือไม่มี <laughs> ไม่มีครับ
เขาบอกไม่มี เขาบอกไม่มี